เมื่อมีการเปลี่ยนล้อนะครับนะฮะใส่ล้อเนี่ย ตีนคือพอใส่ล้อใหม่เนี่ย ระยะล้อมันอาจจะมีการขยับเขยื้อนทำให้อะไรฮะ ทำให้ไอตัวเฟืองหลังเนี่ย มันก็ไม่ตรงกับตีนผีอันนี้คุณสังเกตดูนะฮะเฟืองสุดท้ายเป็นไงเฟืองสุดท้ายนะฮะเฟืองสุดท้ายเนี่ย มันไม่ตรงกับตีนผีเนี่ยมันไปอยู่ที่ เฟืองที่อ่าอันนี้เขานับหนึ่งใช่ไหมอันนี้ก็มันมีแปดอ่าเจ็ดเฟืองนะอันนี้เฟืองที่หกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ รองจากเฟืองเล็กอะ เราก็หมุนเลยครับนะครับหมุนตัวบนตัว ไฮ ฮะตัว H ถ้าไม่เห็นตัว H ก็คือตัวบนน่ะมันมีบนกับล่างหรือว่า พูดง่ายๆ ไอ้ตัวที่มันใกล้กับเฟืองอ่ะเอออ่าไอ้ตัวที่อยู่ใกล้กับเฟืองอ่ะน็อตตัวนั้นอ่ะนะฮะอันเนี้ยลองหมุนเข้าดูนะครับถ้าหมุนเข้าเป็นยังไง หมุนเข้าปื๊ด นะครับเดี๋ยวสักครู่ก่อน นะฮะถ้าหมุนเข้าเนี่ยนะครับหมุนเข้ามันจะ ไปทางเฟืองใหญ่ เราก็ต้องหมุนออก นะครับ หมุนออกไปหมุนไปไหนหมุนให้เฟืองเนี่ยมันไปตรงกับเฟืองเล็กนี่นี่หมุนแล้ว นะหมุนออกมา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 เห็นป่ะเฟืองจะขยับช้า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 ๆนะครับแล้วก็หมุนในนี้ช่วยด้วยนะครับเพื่อให้มันเนี่ยปุ๊บฮะลงแล้ว นะครับ หมุนดูครับ ไม่มีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กคือถ้ามีมีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเนี่ยนะฮะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก็คือโซ่มันจะกินซ้ายกินขวาคือมันจะสีกับใบเฟืองใช่ป่ะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กถ้ามันอยู่ตรงกลางเป๊ะๆเนี่ยนะฮะอยู่ตรงกลางเป๊ะๆเนี่ยหมุนไปเนี่ยนิ่งเงียบเลยเนี่ย นะครับ เนี่ย มันจะไม่มีเสียงเห็นไหมจะเงียบ เนี่ยมันตรงแล้วเดี๋ยวเราดูอีกทีด้วยตานะครับว่าเขาตรงจริงหรือเปล่าเราก็ปรับช่วยได้อีกนะครับนะบางทีอ่ะมันตรงไหมอ่ะเนี่ย เฟืองอยู่นี่นะครับเฟืองอยู่นี่ดูโซ่ก็ได้ฮะนะหรือว่าสังเกตใบเฟืองใบนี้ก็ได้ให้มันอยู่กลางโซ่อันนี้กลางยังอันนี้รู้สึกว่า เขาจะกินไปนิดนึงกินไปทางนี้นิดนึงเราก็ ต้องปรับเข้าไปปรับออกมาก็ได้อ่ะหมุนออกมา อืม นะฮะพอหมุนให้มัน ใบเฟืองเนี่ยอยู่ตรงกลางโซ่ให้เป๊ะๆเนี่ยมันก็จะไม่กินซ้ายกินขวา อันนี้นะครับเนี่ยอยู่กลางโซ่แหละไหนเราลองหมุนดูสิเงียบไหม เงียบ อ่าเงียบทีนี้ ที่เหลือก็คือ ให้โซ่ไปอยู่ที่เฟืองใหญ่ ไม่ต้องไม่ต้องใส่สายนะไม่ต้องใส่สายไม่ต้องไม่ต้องบิดนี่เลยเรื่อยหมุนไปด้วย ขึ้นไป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  อ่าขึ้นไปให้สุด เฟืองที่เจ็ดนะเฟืองที่เจ็ดนะฮะพออยู่เฟืองเจ็ดเนี่ย เราต้องระวังอะไรคือเฟืองเล็กระวังมันตกมาทางนี้เฟืองใหญ่ระวังตกไปทางนู้นทีนี้ ตั้งที่เฟืองใหญ่เราจะตั้งอ่าน็อตตัว L นะฮะหรือว่าตัว low ก็คือตัวที่มันอยู่ไกลเฟืองก็ได้นะฮะ หมุนเข้าไปครับนะฮะหมุนเข้าไปเลยเนี่ย หมุนเข้าไปเลย นี่เห็นนะมันหมุนได้ถ้าหมุนได้แปลว่าอะไรฮะคุณลองโยกดิเห็นนะเห็นนะเห็นนะคุณเห็นไหมแสดงว่าอะไรฮะถ้าคุณใส่ไอ้สลิงปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวตกทางนู้นหมุนมาเลยครับหมุนมาให้สุดหมุนไปเรื่อยๆปุ๊บ เนี่ยเนี่ยสุดแล้ว ไม่ต้องไปออกแรงเฮ้ยสุดแล้วจะไขให้แน่นไม่ต้องครับชนปุ๊บก็เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย พอชนปุ๊บเนี่ย อืม ได้แล้ว ได้แล้วเนี่ยได้แล้วพอได้แล้วคืออะไรคุณลองโยกดู ไม่ปลายแขนปึ๊กเลย ไม่ออกไปนอกนู่นแล้ว <laughs> ยังไงแกก็ไม่ออกไปนอกนู่นแล้วนะฮะทีนี้อ่ะ ลงมานี่ ลงมาตรงนี้อ่ะขึ้นไปใหม่ขึ้นไปให้สุดเลยดันไปให้สุดเลย สุดมือ นะครับสุดมือ ผม อืม พอสุดมือเนี่ย เมื่อกี้อาจจะไขมากไปหน่อยเห็นไหม ออกแรงมากไปหน่อยคลายออกมานิดนึงครับ สักรอบเดียวก็พอ ฟึบ อืม รอบเดียวอ่ะดันเข้าไปใหม่ ขึ้นไหม ขึ้น นี่ พอขึ้นแล้วเนี่ย สังเกตดูนี่นี่ดันได้ปะ โซ่มันเอียงอยู่แสดงว่าอะไรฮะถ้า ดันไปให้สุดเนี่ยปึ๊ก ถ้าดันไปสุดเห็นป่ะโซ่ยังเอียงอยู่เอียงมาทางนี้แสดงว่าอะไรฮะ ยัง ยังต้องออกมาคลายออกมาอีกหน่อยหนึ่ง สักครึ่งรอบพออ่ามานะครับดันไปสิ ฟึบเป็นไง โซ่ยังไม่ตรงฮะยังเอียงมาทางนี้หน่อยเอาออกไปอีกเอาออกไปอีก เธอต้องออกไปอีกหน่อยนะ อ่าสักครึ่งรอบทีละครึ่งนะฮะไม่ต้องไม่ต้องเยอะนะครับดันไป ดันไปให้โซ่ตรงอะครับ นี่ดันดันให้สุดแรงเลยปึ๊บ โอ้นี่โซ่ตรงเป๊ะเลยนะฮะ โซ่ตรงแล้วก็เฟืองตีนผีเนี่ยตรงกับใบจานใหญ่ แล้วก็ไปต่อไม่ได้ด้วยนะต้องไปต่อไม่ได้ด้วยนะเนี่ย สุดตรงนี้แล้วแสดงว่าอะไรฮะ ใช้ได้แล้วนะใช้ได้แล้วอ่ะไหนหมุนกลับลงมาสิ อ่าเห็นไหมพอกลับลงมาขึ้นไปใหม่ฟืดเดี๋ยวนะขึ้นไปใหม่ฟืด อ่า ดันสุดไม่ตก จบ นะฮะทีนี้ที่เหลือก็คือคุณก็ใส่เอาแล้วกัน <laughs> นะฮะคุณก็ ค่อยๆค่อยๆอ่าอ่าโอเคลงมาแล้วนะฮะที่เหลือก็คือใส่สายสลิงเวลาใส่สายสลิงก็ พอเข้าไปตรงไอ้ที่ร้อยสายอะนะฮะ ไม่ต้องแบบเฮ้ยดึงเยอะดึงให้แบบว่าตึงนิดนึงอะออกแรงนิดเดียวคือมันพอดีอะเออไม่ต้องให้ให้โยกให้ตีนผี เอียงเข้าไปก็ต้องฮะ ตึงปุ๊บไขเสร็จแค่นั้นเองรับรอง มันจะขึ้นขึ้นได้ดีแล้วก็ลงได้ดีขึ้นสุดไม่ตกลงสุดก็ไม่ตกนะในส่วนที่ว่าขึ้นช้าขึ้นเร็วเนี่ย คุณก็ปรับความตึงของสายได้เนี่ยสมมติใส่แล้วเนี่ยไม่ค่อยขึ้นขึ้นไม่ค่อยดีก็ ไขออกมารอบหนึ่งขึ้นดีไหมถ้าขึ้นไม่ดีไขออกมารอบหนึ่งนะทีละนิดนะทีละนิดถ้ามันขึ้นดีแล้วจบไม่ต้องเติมฮะดีแล้วขออีกนิดนึงไม่ต้องไม่ต้องแค่ไหนเอาแค่นั้นนะแค่ไหนเอาแค่นั้นพอเท่านี้นะฮะตั้งเฟืองหลังง่ายๆครับ